Yeah. Make some noise! พวกเรา
ลิลลี่ครับ
Lil League ครับ ขอแนะนำตัวทีละคนนะครับ
ผมชื่อเซนาครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ และคุณทุกคนน้องรับกำเต็มอิ่มไหม Yes. โอเคครับวันนี้ฝากตัวด้วยนะครับ
ผมชื่อทัตสึฮิโร่ครับ ผมชอบประเทศไทยมากครับ อาหารอร่อย สวนผักก็เยอะ วันนี้ก็ฝากตัวด้วยนะครับ Next.
สวัสดีครับทุกคน เฮ้โอ้ได้ครับ ดีใจมากที่ได้เจอทุกคน From สนุกไปด้วยกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ
Next. Okay. What's up? สวัสดีครับ ผมชื่อมาโทระ AKA OMZ ครับ
OMZ.
ประโยคภาษาไทยที่ผมจำได้คือ มีบัสสมาชิกไหมครับ ขอบคุณครับ Next.
สุขครับ Make some noise! ผมชื่อไฮมาครับ ทุกคนเป็นไงบ้าง From สนุกไปด้วยกันไหมครับ สุดยอด สุดยอด วันนี้มาสนุกไปด้วยกันนะครับ Next.
สวัสดีครับทุกคน Enjoy NipponHaku กันอยู่ไหมครับ ผมน้องเล็กโซลาอายุ ผมน้องเล็กโซลาอายุ16ปี ครับ ทอมยามกุครับ
โทมยามกุ
วันนี้ฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
วันนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเรา ได้แสดงที่ประเทศไทย ครับ อยากเรียนภาษาไทยอยู่เลยเชิญกันนะครับ และ ที่อยากให้ทุกคนมาสนุกไปด้วยกันนะครับ